คุณผู้ชายเนี่ยอาบน้ำสระผมเนี่ยเขาให้สระบริเวณตรงกลางเนี่ยเยอะๆมันมันจริงเท็จแค่ไหนคะอันนี้เหมือนเห็นมาในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะลดฮอร์โมนพวกนี้ให้ศีรษะล้านน้อยลงมันใช้ได้ไหมคะคุณหมอล้างเยอะ
<laughs>
ๆ
สรุปมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนนะคะ การสระผมเนี่ยก็
ค่ะ
เอ่อ ไม่ได้ ได้ ไม่ได้ทำให้มันไม่ล้านนะคะ มันก็คงล้านเหมือนเดิม แต่บางคนก็บ่นกันว่าไปสระทำไมมันร่วงมากขึ้น อ่ะจริงๆไม่นะคะ
อืม
ก็คือเหมือนคุณผู้หญิงที่หลังคลอดนี่แหละ หลังคลอดเดือนสอง อ่า ประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็จะผมร่วงมากเลย มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมก็คือร่วง ร่วงมากขึ้น แต่ก็งอกมากขึ้น ดังนั้นบางคนไม่สระผมจะได้ไม่ร่วง
อืม
มันก็ร่วงเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ เพียงแต่มันไม่หลุดออกมา แต่พอเราไปเกามันก็หลุดมาเป็นกำ แต่มันเป็นบางช่วงของชีวิตนะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเป็นช่วงของชีวิตที่ผมจะร่วง แต่ผมร่วงของผู้หญิงเนี่ยมันร่วงพร้อมกับขึ้น ก็ไม่ค่อยล้านเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีขนอ่อนๆเยอะ แต่ของคุณผู้ชายนี่จากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันร่วงแบบไปเลยนะคะ ทีนี้เรื่องหัวล้านเนี่ย โอ้โห น้องตัง เป็นเรื่องที่ เครียดนะ คุยกันแบบว่าไอ้ห้ามไปพูดเรื่องหัวเด็ดขาดเลย พูดเรื่องอะไรก็ได้ อย่าล้อเลียนเรียน อย่าล้อเลียนเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟของคุณผู้ชายมากนะคะ
คืออะไร